ด้วย
ร้ายไม่ใช่เล่นหลวงลา
ออกน้องแล้ว
จะตาลง ทนงหน่อย ต่อหน้าพ่อ สุดอภัย
ไอ้พระ
เจ้าควรตาย อย่าเอาง่ายๆเมื่อกล้ายา
ขอร้อง
ไม่จะช่วยพระขัน อารมณ์ทานเดือดพล่านตายกันแล้ว
โอ๊ย องค์นู้นก็เฟียงองค์นี้ก็ยิง เวรกรรมอะไรของกู
หานากา
โอ๊ย บอกไงไม่ช่วย ตายแล้วพระเวสสันดรจะฆ่าฉันช่วยฉันด้วย ไม่ต้องเจอแบบนี้ดีกว่า วันนี้กูเจออะไรวันอะไรของกู
พิเศษ
ก็ท่านมาตีลูกเราต่อหน้า
ก็ไหนบอกว่ายกลูกให้เป็นทาสแก่กระหม่อมฉันแล้วทำไมจะฆ่าจะแกล้งกันด้วยอ่ะ
ขอแจ้งกับร้านขายปืนแก๊ปข้างศาลาด้วยนะฮะ ที่ถวายมาตะกี้เนี่ยฮะกันไกรมันหลุดไปแล้วครับกันไกรไกร ไม่มีอะไรจะเหนียวแล้วครับ
ดีแล้วจะได้ไม่ต้องไปยิงใครเขา
ขออภัยเถอะพ่อพราหมณ์
เด็กทั้งสองคนนี้เป็นทางแก่กระหม่อมฉันแล้ว
เราตกใจ
ตกใจอะไรเฟี้ยงมาขนาดนั้น เครื่องตั้งแต่น้ำร้อนแล้วไม่กล้าพูด
เอาเถอะพ่อพราหมณ์ ขออภัยท่านด้วย ขอเราสั่งเสียลูกสัก 5-6 วัน
พอดีฝนตกพอดี
ขอสัก3 นาทีพอ
รีบล้างเดี๋ยวฝนจะตก
พ่อชาลี
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
แม่กัณหา
เพคะเสด็จพ่อ
จะไปจากพ่อแล้วในบัดนี้
เป็นไงบทบาทเป็นไง
มีอะไรจะสั่ง มีอะไรจะสั่งถึงแม่มัทรีเจ้าบ้างไหมลูก
แย้มเล่นดีเหลือเกิน
ถึงวันนี้
ไม่ใช่
ชาลีจะไม่ได้อยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้วแต่ถ้าชาติหน้ามีจริงชาลีขอเกิดมาเป็นลูกของเสด็จพ่อเสด็จแม่ ทุกๆชาติไปพระเจ้าค่ะ
คำที่ออกจากโอษฐ์เข้าสู่โสตของผู้เป็นพ่อ พระเวสสันดรนึกในพระทัยว่าชาลีช่างกันหาอาชาลีช่างกตัญญูกตเวทีแท้ แม้เวลาที่ต้องพลัดพรากจากพ่อเวลานี้ ยังไม่วายเว้นที่จะต้องแสดงความกตัญญูให้ปรากฏ พระองค์ท่านเกรงว่าจะกั้นพระทัยไม่ไหว จึงให้หันมาทางกันหา
แม่กันหาล่ะลูก มีอะไรจะสั่ง ถึงพ่อสั่งถึงแม่บ้าง
สกุณากาไก่ มันยังรักลูกของมัน เสด็จพ่อใจร้ายเสด็จพ่อใจดำ เกิดชาติหน้าฉันใด ขออย่าให้กันหา เกิดมาเป็นลูกเสด็จพ่ออีกทุกชาติไป
ทุกชาติไป
อนิจจาน่าสงสาร แรงอธิษฐานของพระนางกันหาในวันนั้น ในชาติต่อมาพระนางเธอไม่มีโอกาสร่วมวงวานกับองค์พระเวสสันดร โดยที่พระนางกันหาไปเกิดเป็นอุบลวรรณาเถรี องค์พระเวสสันดร มอบสองมังกรกันหาชาลีให้กับแต่ชีชูชกแล้ว พระองค์ท่านหันเข้าสู่คันธกุฎีทรงปิดพระชวานบานประตูนั่งนิ่งณกาลบัดนั้น
เอาพราม เชิญมารับเอาไป มารับไป
เมื่อกี้เขาพากว่าไง ปิดทวารบานประตูแล้วนั่งนิ่ง
มันก็แง้มออกมาแล้วเรียก
พูดทำไม แล้วเผา
นี่เดี๋ยวก่อน
ครับ
เอา ตเราปัดนะไปถวายหลวงพี่ก่อนเดี๋ยวไปถวายพี่ก่อน
โอ้ มีมีดหมอ ไม่ต้องเอามาหรอกมีดหมอที่นี่ไม่มีคนไข้ เอางง
เอ้ย เอา
จะหาอาจารย์นี่ จะไปอยู่ด้วยกันแล้ว
นี่
โอ้ยร้อน
คือชก ถ้าเขาให้มีดหมอกระรีบเอานะ
ทำไมครับ
มีดหลวงพ่อกลวยเลยนะ
จริงไหมเนี่ย
โอ้ยนะหลวงพ่อเดิม
แล้วก็หลวงพ่อ
หลวงพ่อเดิม
ถ้าจะอหน่อหน่อยก็ไม่ได้
เอ๊ะ พ่อของเองทิดแย้มน่ะ เขายกเองทั้งสอง
ไม่ใช่
ครับ
เอาในเรื่องที่พระเวสสันดร องค์พระเวสสันดร
องค์พระเวสเนี่ยยกเองให้เป็นทานแก่ข้ามึงมานั่งนับตังค์กันทำไม
แต่มันไม่เคยได้
ก็น้องเขาให้หนูอ่ะ มันหล่นนะจ๊ะ
ตุ้ง ตุ้งตุ้ง เวลานี้เป็นเวลา 21 นาฬิกาแล้ว
ไม่รู้เรื่องไงเขาให้ลิเกเล่น5 ทุ่มครึ่ง เขาให้ลิเกเล่น5 ทุ่มครึ่ง
เสียงหัวหน้านะ
5 ทุ่มครึ่งเล่น
เอาเลย
แล้วเลิกอ่ะ
เลิกเที่ยงคืนไป ไอ้หนูอ่ะ
จ้า
เองเคยขอทานไหม
ไม่เคยจ้ะ
ไม่เคยก็ต้องลองเองถือบาตรกันคนละใบเดินลงไปเรียอะไรให้เขาทำบุญใส่บาตรนี่คือทำบุญเงินทุกบาททุกตังค์เอาไว้ที่วัดประชุมคงคารามหรือ
โอ้
อย่าง
วัด
ดีมาก
นั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
โรงโป๊ะ
โอ้โห
เออ
แต่ถ้าเกิดสงสารเด็กสองคนนี้
ทำไม
ใส่ในถุงก๊อบแก๊บ เป็นค่าเราเรียนหนังสือให้กับเด็กเป็นค่าขนมให้กับเด็กพร้อมไหมลูก
ดีมาก
พร้อมจะตา
เดินลงไปข้างล่างแต่ถ้าใครทำเป็นนั่งไม่รู้ไม่ชี้มึงเอาบาตรกระแทกสีข้างไปเลย
ไม่ได้อย่าตาเดี๋ยวเขาเจ็บ
ไม่เจ็บหรอกแต่เขาก็หันมาให้มึงเองเนี่ยไปไปเดี๋ยวตาต้องไปแต่งหน้าเล่นเกมต่อ
มีบาทมีบาทได้เปล่าบาทมีไหม
บาทไหมครับ
เอาบาทให้เด็กหน่อยขันก็ได้
มีไหมขันก็ได้ครับเบาๆ
อ่ะ
จะได้เอาเงินเข้าวัดกัน
น้องเบส
โนมีบาทมีบาท